อ้าวพอยังเอ่ย ฮะไม่พอ พอกลับมานะ นี่วิ่งขับขึ้นโอ้โหขับขึ้นเองด้วยโอ้โห โอ้โหเป็นไงล่ะ อยากรู้อยากเห็น โอ้ หายไปไหนละหายไปไหนละ มาละมาละมาแล้ว บายบาย อ้าวโอ้โหเอาเอาคิดคิดคิดไปทางไหนดิเอา เอาไปทางไหน โอ้โห เล่นด้วยได้ไหมอ่ะ พ่อเล่นด้วยได้ไหม